เอาถ้วยมาครอบบนตะแกรงแล้วยังไงต่ออ๋อใต้ถ้วยมันมีข้าวอยู่บนตะแกรงแล้วยังไงต่อเทลง มึงจะเอาข้าวไปครอบบนตะแกรงทำเพื่อ แล้วมึงใส่น้ำแข็งลงไปทำไม โอ้โห ต้มเป็นข้าวต้มเลย แล้วต่างเอาใส่ถ้วยเอาสากกระเบือมาตำแล้วยังไงต่อโอ้โหหนักเลยทีเนี้ย เอาไปใส่เครื่องปั่น มึงสมควรใส่เครื่องปั่นตั้งแต่ทีแรก มึงไม่ควรตำแล้วก็เอาอะไรมาต่อเนี่ย อะไรวะเอากะละมังใส่น้ำมาแล้วก็เอาไอ้ที่เป็นแท่งๆวงๆเป็นวงกลมเนี่ยเอามาล้างน้ำแล้วก็เอามาจัดเรียงไว้เป็นแถวแบบนี้เหมือนขนมบ้าบิ่นแต่ไม่ใช่ <laughs> เอากลวยมาแล้วยังไงก็ตอกไข่มึงตอกไข่ใส่กลวยรูมันเล็กกว่าปากขวด ทำไมมึงไม่ตอกไข่ ใส่ไปเลยในปากขวดน่ะมันใหญ่กว่ากลวยน่ะรูมันน่ะ ใส่แป้ง ใส่เครื่องปรุง โอ้โหมึงดูดิ ไม้ใบพายเนี่ยมันก็พยายามใช้เนาะ <laughs> ที่เป็นรูเนี่ย แล้วก็ไปลงในกระทะผัดนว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 ดแล้วก็เอามาไว้ในกะละมัง แล้วยังไงต่อเอาแก้วหรือถ้วยอะไรสักอย่างตอกไข่ใส่ลงไปแล้วก็โรยแป้งด้านขอบด้านข้างแล้วยังไงต่อเทราดไข่ ลงเพื่อ ไอ้สัตว์ไข่มันแตกมึงก็เอาไข่มาตอกใส่เลยถ้ามันจะแตกขนาดนี้ แล้วก็นวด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 จนกลายเป็น แบบนี้แล้วก็เอามาบี้เป็น รูเมื่อกี้ไม่ใช่ ใส่ทำเป็นไส้บีบไข่ลงไปแล้วก็มาต้มเสร็จแล้วยังไงต่อ เอาพริกอันนี้พริกน่าจะเป็นพริกขี้หนูนะผมว่านะแล้วก็เอากรรไกรมาตัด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 ผมว่ามันน่าจะตัดหมดทั้งนี่อ่ะนานอยู่ เอ้าแล้วมึงไม่เอ้า ไอ้สัตว์ <laughs> มึงเอามาตำทะเลเป็นขี้เลย โอ้โหคุณนึกว่ามึงจะตัดหมด ปวดหัว แล้วก็เอา อะไรไม่รู้มาใส่แล้วก็เอาพริกใส่ในกระทะแล้วก็ เอาอะไรใส่ไม่รู้เครื่องปรุงอะไรต่างๆนานาแล้วก็ เอากะหรี่มาทอด เดี๋ยวนะกะหรี่นี่มันต้องต้มก่อนทอดหรือมันไม่ต้องต้มและทอดได้เลยวะอันนี้ผมไม่รู้ว่ะเอามาตัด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  แล้วก็เอาแตงกวามาโรยแล้วก็เอาน้ำซอสมาราดนะครับแล้วก็จะออกมาแบบนี้ เอ้ยแต่ว่ามันก็น่ากินอยู่นะ เฮ้ยเย้กะหรี่ก็น่ากินเหมือนกันนะนี่ <laughs> เดี๋ยวแต่กูแปลกใจว่าทำไมมึงตัดพริกอะตัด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 แค่ 2-3 อันเห็นว่าสุดท้ายมันก็ไปโขลกจนละเอียดอะกูละปวดหัวขอยาดมหน่อย